นี่ โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยโอ้โหแดงมา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
อ่ะเอาละครับผมกับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะวันนี้ก็เจอกับผมเฮียป่องนะวันนี้ก็อยู่ในเกมสาวถ้ำเหมือนเดิมนะครับผมก็เอาทุนมา100เลยนะตามคำขอ FC นะครับผม เปิดเบส3เหมือนเดิมกดเอง ไม่ซื้อและขี้เกียจโอเค ก็คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมก็ รับชมกันไปเรื่อยๆติดตามกันไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมก็จะมีค่าย PP มานะแต่ว่าไปอีกช่องหนึ่งนะครับผมก็ติดตามกันไว้เลยนะ โอเค30ไม่ต้องลุ้นเลยอ่ะ bet 3ด้วยอ่ะไม่ต้องลุ้นเลยอ่ะโอเคไปกันเลยครับ เขียวสวยๆ เขียว เสียดายเขียวเต็มช่องไม่มา เจอแบบนี้งงอีกแล้ว งงเลย โอเค แต่ดูว่ามันน่าจะไหลนะ ไหลเรื่อยๆนะไม่ได้แบบว่าฟูขนาดนั้น โอเค สวย มาแล้ว67 5หมุน ขอให้ถึง300เสี่ยงแบบนี้ไม่ถึงแน่ เกือบซ้อน โอเคครับ117ถือว่าได้อยู่ อ่ะ70ไปเลยแล้วกันครับเทอร์โบต้องเข้าแล้วนาทีนี้ สวย นี่ scatter เขาเข้ายากนะ แต่คนบอกว่าเข้ายากมากๆเลยนะ ก็จริงอ่ะ โอ้10 นาทีครับไม่เข้าเลยเฮ้ย เกินไป เกินไป โอเค โอเคกลับมาได้ สวยดิ ไว้ ไปต่อ ม่วงมา ม่วงไม่เข้าโอเคเข้าอีก scatter ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ จริงๆเราเปิดมาน้ำเงินครับเสียดายเลยแบบนี้ ว่าคูณยังน้อยอยู่เลยครับ ยังไงต่อ เขียว โอเค6หมุน สวย 70ต้องได้สัก1,000นะถึงจะสวยๆนะ โอเคแดงมา ไปครับ414อ่ะ10หมุนพอ ไม่รู้นะจะมาหรือเปล่านะวัดใจกันไปก่อนครับ โอเค อ่ะ รถเบรกครับ อุ้ย อุ้ยโอ้ย เรียบร้อยโอ้โหแดงมา โอ้โหช่วยชีวิตครับ โอ้โห1 2 3 4 5ตัวเบ็ด30ด้วยนะ เมื่อกี้แค่จะกดวัดเล่นนะ โอเคครับเข้า รอบนี้น่าจะมานะ2รอบแรกไม่มาเลย โอเค ตามคาดครับไหลต่อสวย จริง เปิดมาก่อน700นะ อ่ะไป โอเค โอเค น้ำเงินไม่มา อ่ะ822ครับ50ไปเลย วัดวันนี้ก็วัดหน่อยนะทุกคนนะก็ย้ำเลยไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับผม คิง สวย อะไรต่อ อะไรต่อ เปลี่ยนเพื่อ โอเคเข้าบ่อยอยู่ทุกคนใครบอกเข้าไม่บ่อยวะ <coughs> ไป ครับ5 นาทีกว่าแล้ว วันนี้ก็คลิปยาวนิดนึง คลิปยาวนิดหน่อย คน มาน้อยมากสาวถ้ำ ช่วงนี้เหนียวจัด โอเค สวย10โอเค ไหลคิงต่อครับลุ้นม่วง ม่วงมาไหม ไม่มา มันตอดเรื่อยๆอ่ะ มันมาไม่เต็มสักทีอ่ะ โอ้โห ดูดิ ดูดิ คนจบเลยแบบนี้ เอาเป็น100ไป สวย สวย แก๊ก 2 ที 5,000 โอเค ขนาดนี้แล้วก็ เป็น400ไปเลยแล้วกัน เอ็ดตก เรียบร้อยครับ กินทองไป 7 7 พอ พอเลย จบ mission complete โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับสาวถ้ำนะ ก็ฝากกดไลค์คลิปติดตามช่องนะ แล้วก็ย้ำไว้เลยนะครับผมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปละ บ๊ายบาย